สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องวันนานาอีกแล้วครับ มื้อนี้ลุงวันสิพามาเที่ยววัด วัดท่าช้าง เป็นวัดร้างครับ เป็นวัดร้าง เป็นวัดเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สิพาเที่ยวรับประทานนี่ ไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งวัด ไปเบิ่งไอ้วัดร้าง พระอุโบสถเก่า
จะปีแล้วนี่
น่าจะ 400 ปีแล้วมั้ง สมัยอยุธยาตอนปลาย ที่นี่พระพุทธรูป พระพุทธรูปปางประธานตั้งแต่สมัยเพิ่นสร้างวัดใหม่ๆ องค์ขาวๆ ทางใน
อันนี้เพิ่นเอาใส่ใหม่
400 ปี เหลือสภาพส่ำนี้ แต่ว่าอิฐเพิ่นก้อนใหญ่เด้ อิฐ คือว่าแล้วเนาะ 400 ปีแล้ว
เป็นวัดร้างเลยนี่
เป็นวัดร้าง ถ้าบ่เป็นวัดร้างก็อาจจะภาพก็สิยังดี อันนี้เจดีย์
อันนี้มัน
ว่าเจดีย์ยังแน่นี่
นี่มันเฮ็ด
เจดีย์หย่อมุมบ่
อันนี้มันเฮ็ดหยัง ไม้ค้ำไว้
อันนี้พวกค้ำไว้กะล่มนี่แหละ
โอ้ มันก็โดนแล้วเนาะ
เออ เป็นสภาพ คนเลยว่า กีบบัว กีบบัว กีบบัวยังอยู่ กีบบัว ฐานบัว เฮ็ดเป็นฐานบัว กีบบัว
วัดช้างร้างสิ
วัดช้างร้าง ร่องรอยของอยุธยาที่หลงเหลือ
อยุธยาตอนปลาย
อยุธยาตอนปลายที่หลงเหลืออยู่
มีผู้ใหญ่บ้านมีหยังมาเฮ็ดอยู่เนาะบูรณะอยู่มั้ง
เฮ็ดบุญ ตู้ไปรษณีย์ ออมบุญต่อตู้ออมบุญ
ทำบุญชำระหนี้สงฆ์แล้ว ขอให้ญาติโยมจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
อืม
สัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงพินาศไปอำนวยอวยพรให้ญาติโยมร่ำรวยร่ำรวย
ยังอีก
มีความสุขกายสุขใจด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
อืม
เฮามาเที่ยววัดแต่ติดหนี้สงฆ์เฮาก็ชำระศพหนี้สงฆ์อีกก่อน ชำระหนี้สงฆ์ก่อน
ทำบุญชำระหนี้สงฆ์แล้ว ขอให้ญาติโยมจงหายทุกข์
อืม <laughs>
ดีบ่
หายโศกหายโรคหายภัย
ตู้เดี๋ยวนี้พัฒนาเว้ย โอ้
สัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงพินาศไปอำนวยอวยพรให้ญาติโยมร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขกายสุขใจด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
นี่นะ
นะ
ดอกไม้ธูปเทียนนำพร้อมเลย
อ๋อ
ธูปไปจุดธูปไหว้พระก่อน
พื้นที่ประมาณ2 ไร่เลยวะนี่
ประมาณ2 ไร่นะเพิ่นว่า ว้าย คือจั่งลมบ่แรงปานใด
ร่องรอยสี่ ประมาณ400 ปีติ ใครอยู่ได้ยังเหลือหอยปานนี้
ถวายน้ำแดงพร้อม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามากดติดตาม เข้ามาเที่ยววัดนำกัน ขอให้ได้บุญทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ